มนุษย์มนุษย์ แกรู้ไหม ปลาอะไรตกใจง่ายที่สุด
ฮะแล้วปลาอะไรอ่ะ
ก็ปลาสวาย
อันนั้นมันปลาสวายโอ้ฮักหวาน Home Cafe คาเฟ่แบบบ้านๆที่คุณก็ทำเองได้อร่อยด้วยคลิปนี้เราจะมาทำโกโก้คาราเมล
สูตรเจด้วยนะ
เริ่มต้นเดี๋ยวเราจะมาชงน้ำโกโก้กันก่อนครับก็ตวงน้ำร้อนมาครับ100 มิลลิลิตรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าจะใช้ผงโกโก้ยี่ห้อไหนแต่วันนี้เราใช้ผงโกโก้ของตรามือครับเราก็จะใช้ผงโกโก้1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยครับใส่ลงไปแล้วก็คนให้ผงโกโก้เนี่ยละลายให้หมดครับพอผงโกโก้ละลายหมดแล้วเราก็มาเตรียมน้ำเชื่อมครับ20 มิลลิลิตรก็เทลงไปเลยครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบหวานน้อยก็ลดปริมาณน้ำเชื่อมลงก็ได้ครับเพราะว่าในนมถั่วเหลืองเนี่ยมันก็มีน้ำตาลอยู่บ้างแล้วครับจากนั้นก็พักเอาไว้ก่อนครับเราก็จะมาเตรียมในส่วนของนมถั่วเหลืองครับนมถั่วเหลืองเนี่ยก็จะใช้นมถั่วเหลืองรส original สูตรเจก็เตรียมนมถั่วเหลืองมาครับ100 มิลลิลิตรเสร็จแล้วก็ใส่น้ำโกโก้ลงไปครับแล้วก็ค่อยๆเทนมถั่วเหลืองลงไปครับแล้วก็อันนี้ครับคาราเมล brown sugar ตัวคาราเมลอันนี้ก็ซื้อได้จากแมคโครเลยครับเป็นคาราเมลสำเร็จรูปครับก็ใส่ได้ตามชอบเลยครับแต่อย่าใส่เยอะมากนะครับเดี๋ยวมันจะหวานเกินไปครับสำหรับรสชาติของโกโก้คาราเมลแก้วนี้ก็จะมีรสหวานหอมกลิ่นโกโก้แล้วก็หอมกลิ่นน้ำตาลแดงจากคาราเมลครับแล้วก็จะมีกลิ่นของนมถั่วเหลืองตามมาด้วยครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อยเราก็จะมีเมนูเครื่องดื่มดีๆมานำเสนอกับเพื่อนๆแบบนี้ครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราหน่อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ